บนนู่นแล้วพี่น้อง เห็นตัวผึ่งอยู่ครับ แต่ในกล้องมองไม่เห็นหรอกแต่ตาปากไม่เห็นอยู่หรอกครับ วันนี้อากาศครึ้มครับ มันพายุที่เขาอีกนี่แหละ แต่ เห็นไปนู่นครับ เราจะตามไปทางฝั่งนู่นแหละ นู่นเลยพี่น้องบินวึ้ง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  เดี๋ยวขออนุญาตมองแม่สักแป๊บครับเดี๋ยวเอาทิศทางชัวร์ๆก่อนเราจะตามตัวครับ แล้วปลาผึ้งเมียมรังหนึ่งครับ รังใหญ่หรอก เดี๋ยวลมดูจักแป๊บครับผม เอา ตัดผึ้งเมียมในวันฝนตกครับ เอารังใหญ่ดีด้วยครับรังสวยอยู่เดี๋ยวเก็บรังไปให้แม่ครับ ขออนุญาตตัดครับ นี่แหละครับผม มีหัวน้ำอยู่รังยังสวยอยู่ครับ โอเคขออนุญาตตัดครับผม พอได้กินอยู่ครับ เป็นไงพี่น้อง สวยเลยครับ หัวหน้าบนต้นเลยครับผม นิ่มนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาแต่หัวน้ำครับรังไม่เอาครับรังแก่เลยใหญ่อยู่ โอเคขออนุญาตตัดครับผม อ่ะอีกหลังหนึ่งครับขาวๆสวยๆ อยู่ใน ดงหนามเล็บแมวครับ เชิงแตกแล้วไม่ค่อยนั่นอยู่ครับวันนี้ฝนตกได้แหละ ถึงก็เลยแตกจักหน่อยครับ ว้าว ขาวสวยดีเลยครับเนี่ย เอ๊ะขออนุญาตถางอีกแป๊บครับ เนาะ นี่แหละพี่น้อง โอ้ยอยู่กับน้ำเล็บแมวหลายครับ เลย เอาได้ไม่สวยหรอกแต่หัวน้ำสวยรังอ่อนขาวสวยแบบ ไปครับผมไปต่อครับ อ่าพี่น้อง หลังสวยๆหัวน้ำสวยๆครับ โอ้แต่ดูครับดูดูดู โดนหลายแม่ละ เออฝนตกครับมันนี่ เอาเดี๋ยวขออนุญาตตัดครับผม ไปอยู่กับน้ำเล็บเดียวครับ จัดไป ใช้ทูบไม่ไหวครับต้องใช้ครบใหญ่ๆจังหน่อยละ อ้าวพี่น้องสวยๆครับเขย่าแม่ครับ ไปหัวหน้าปิตาดีครับ ลงตะกร้า นี่พี่น้องลงตะกร้าสวยๆครับผมไปไปต่อครับ พี่น้องดำๆน้อยๆ อันนี้เพิ่งมาเกาะครับ อ้าวเดี๋ยวผมปล่อยไปจากแป๊บ นะครับ ยี่สิบแปดเก้าวันมาดูใหม่ครับ ไปครับผม นั่นอีกหลังหนึ่งครับ อยู่กับต้นชิงโค แต่ว่าน้ำไม่ใหญ่ครับเอาจงไปก่อน วันนี้เลือกเลือกครับ เลือกเอาต้นรังใหญ่ๆ <laughs> เอาไปครับผม ยังไม่เจอรังครับเมื่อเช้าเนี่ยที่ดูตัวผึ้ง วันนี้ออกมาหาสำรวจดูครับ ก็ปั๊บมีหลายรังอยู่ครับแต่ว่า เลือกเอาเฉพาะ รัง ใหญ่ๆ เนาะแต่รังน้อยๆก็ปล่อยไว้ครับรังสั่งฝ่ามือนี่ ปล่อยไว้ แต่ว่าโอ้ วันนี้โดนหลายแม่ครับ <laughs> ฝนมันตกได้ครับฝนมันรินนะครับฝนมันไปปล่อย เนาะบรรยากาศบ้านผม สดชื่นครับ เดินได้หลายกิโลแล้ว ที่ทางนากลับบ้านนะครับเดี๋ยวไปดู ผึ้งหลวงอีกหลังหนึ่ง หน้าบอกไว้ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับแต่ยังไม่เอาวันนี้หรอก จะดูไปก่อน โอเคครับผม วันนี้สวัสดีครับ